สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนแรกครับมือนี้ครับ มาเบิ่งงัวงามครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกครับ แม่ทายสูงร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับ แม่นมทีเต่าครับงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ สดแห้งครับงัวตัวนี้ครับ สดแห้งครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกฮุตตันครับ ไว้สองเดือนครับพี่น้องครับ จะเข้าสองเดือนแล้วครับ ลูกฮุตตันครับพี่น้องครับ เอกสารบ่มีให้ครับตัวนี้ครับ เป็นลูกเพศเมียครับไว้เกือบสองเดือนครับ โคมนี่เป็นงัวงามครับพี่น้องครับ สดๆเลยครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสามพันครับโคมนี้ครับห้าหมื่นสามพันครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับโอ้ยลูกสาวครับเป็นต้นซ่อนครับไว้สองเดือนครับ เกือบสองเดือนครับ เป็นลูกสาวฮุตตันครับ มึงแข้งขาครับ กีบเล็บขอเท้าครับ โอ้หลังเป็นข้องแล้วครับ พี่น้องครับ หลังแตกข้องแล้วครับ โค่นหางเงาหางครับ โอ้ยครับเงาหางงัวหน่อยครับพี่น้องครับ เนื้อหนังกำลังมาครับไว้สองเดือนครับ ย่นย่นครับพี่น้องครับ แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับงัวลูกแรกครับ อนาคตไกลๆครับตัวนี้ครับโคมนี้ครับห้าหมื่นสามพันครับ ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องครับใครสนใจครับ เปิดราคารอบค่ำครับ นมซีเต่าครับ ประกันทุกถอนให้สิบห้ามือครับ เบิ่งครับพี่น้องครับใครสนใจครับ เล็บปกติครับกีบเล็บขอเท่าครับ เป็นงัวงามอีกหนึ่งโคมครับห้าหมื่นสามพันครับ ลูกฮุตตันครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ ลูกสาววัยสองเดือนครับ เกือบสองเดือนแล้วครับนี่ครับ เป็นลูกฮุตตันครับ เนื้อหนังกำลังมาครับพี่น้องครับ โคนหางใหญ่ๆเลยครับ ลูกแม่ครับอุ้ยครับโงนโคนหางครับพี่น้องครับ เงาหางใหญ่ๆครับ สนใจโทรสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับค่ำคืนนี้ครับ งัวลำตัวยาวๆครับอ่างใหญ่ๆแนวนี้ครับ สดแห้งครับพี่น้องครับ อนาคตอีกยาวไกลครับตัวนี้ครับ โอ้ลำตัวยาวครับว่าเป็นรถไฟครับโคบนี้ครับ แม่นี่ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ ลูกสาวหุดตันครับไว้เกือบสองเดือนครับ ที่เด็ดครับงัวงามครับโคมนี้ครับ เมืองครับลูกสาวครับลูกสาวครับ อุ้ยครับสุดยอดครับ สุดยอดครับโคมนี้ครับ เป็นตะเลียงอยู่ครับอีโคมหนึ่งครับห้าหมื่นสามครับพี่น้องครับ ส่งฟรีร้อยโลครับสนใจติดต่อสอบถามกับบ่าวตึงเขามาได้ครับ ว่าเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ แข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับทกถอนครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ โอ้ยเนื้อหนังกำลังมาครับพี่น้องครับโคนหางใหญ่ๆครับเป็นลั่นเป็นลั่นเลยครับ เพศสีดำครับ สนใจโทรมาด้วยครับเอองัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับบรรยากาศช่วงแรงๆครับ โอ้ลำโตยาวๆครับพี่น้องครับนาเลี้ยงครับโคมนี่สดครับสดแห้งครับโคมนี้ครับ หาหมื่นสามครับพี่น้องครับ ทกถอนประกันให้สิบห้ามือครับเป็นลูกสาวของฮุตตันครับ เดือนกว่าเกือบสองเดือนครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ ติดต่อสอบถามกับบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพอกันอีกคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแห้งลำรวยสุขูสุขคนครับ สวัสดีครับผม